ชานพเก้าอ่ะตรวจกันถึง DNA นะคะเชือก ซอง ของชานพเก้าทำจากเยื่อใบหม่อนมีใบ certificate รับรอง นะคะว่าทำมาจากเยื่อใบหม่อนจริงๆแล้วที่สำคัญ จะบอกเลยว่า ชานพเก้าไม่ว่าจะรุ่นดั้งเดิมหรือรุ่นใหม่ นะคะที่กำลังจะออกเป็นสูตร plus ทุกคนเชื่อไหมว่าชาเราอะค่ะได้มาตรฐานเพราะต้องตรวจละเอียดอีฉันนะคะไปถึงโรงงานไปบุกโรงงานไปดูสินค้าจริงไปดูโรงงานการผลิตจริงไม่ได้ คือไม่ชอบทำอะไรที่แบบแฝงหรือว่าโทรสั่งเฉยๆแล้วไม่รู้ข้อมูลอะไรไม่ทำนะคะบอสรีวิวเลยค่ะใช่ไหมคะได้เลยค่ะพี่ลุงจะบอกว่า ทุกคน รสชาติจะนุ่มมาก เข้มแต่นุ่ม เพราะว่าเราทำมาให้เด็กอะค่ะได้ฟินมากกว่าเดิมเด็กอะค่ะที่เขาเริ่มโตเขาจะชอบกินของเย็นทุกคน พอเขาเริ่มโตเขาจะชอบกินอะไรที่แช่ตู้เย็นหรือว่าใส่น้ำแข็ง ตอนแรกเราจะทำเป็น spray dry แต่ด้วยความที่ต้นทุนสูงมากเราจะต้องถ้าทำเป็น spray dry เราจะต้องขายกล่องละประมาณไม่ต่ำกว่า600บาท spray dry อะค่ะ เราจะต้องขายกล่องละไม่ต่ำกว่า600บาท เราจึงไปนั่งประชุมกันนะคะงั้นเราทำแบบเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนกรรมวิธีนิดหน่อยนะคะขอปิดไว้ แล้วสามารถกินร้อนและเย็นได้ทุกคน โดยไม่เกินโดส มีการปรับนะคะมีงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะมีงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะล็อตที่ทำมาให้กินนะคะทุกคนเป็นออร์แกนิกทุกตัว นะคะโอ้ยอย่าพูดเยอะนะคะคือ ครัวค่ะคุยกับโรงงานนะคะว่าให้ปลูกออร์แกนิกให้หน่อยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บอกมา ทุกคนเพราะเขามีไร่เป็นแบบโอ้โห อย่าให้เซ่ โรงงานใหญ่มากมีทุกโรงแยกกันนะคะมีประมาณ5โรงแยกกันเราผลิตก้อนสมุนไพรกับเขามาหลายปีเราจะรู้ใจกันไงทุกคนนะคะ เราผลิตสินค้ากับเขาเพราะอะไรเราผลิตยาสีฟันกับเขาเพราะเขาใช้สมุนไพรแท้ค่ะทุกคนเขาใช้สมุนไพรแท้แล้วเราอ่ะบุกโรงงานเขาหลายรอบแล้วแล้วรอบนี้เราก็ไปถ่ายคลิปไปทำวิดีโอไปอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาออกสู่สังคมตอนที่ชาเสร็จแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าเราอะค่ะให้เขาปลูกเลยเมื่อไหร่ที่จดทะเบียนเป็นออร์แกนิกเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเราจะไประดับโลกได้เลยนะคะเพราะว่าทุกตัวเราต้องการทำไมหลายคนสงสัยว่าอันเดิมเป็นออร์แกนิกแต่ทำไมเขียนออร์แกนิกไม่ได้นะคะทุกคนฟังนะครูเคยอธิบายไปแล้วนะคะทำไมเราเขียนไม่ได้ สมมุตินะคะสมุนไพรตัวหนึ่งที่ปลูกโดยเกษตรอินทรีย์แต่ว่าไม่ใช่ออร์แกนิกเพราะเขาไม่ขึ้นทะเบียนออร์แกนิกเวลาเราขึ้นทะเบียนออร์แกนิกอะค่ะเขาจะมีหนังสือนะคะเขียนว่าออร์แกนิกแล้วเซ็นรับรองว่าเป็นออร์แกนิกนะคะนั่นแหละพอขึ้นทะเบียนแล้วอะค่ะชาถึงจะเป็นออร์แกนิกทุกตัวแต่ต้องเขียนลงทะเบียนทุกตัวนะคะไม่ใช่ลงทะเบียนสมมติว่ามี9ตัวลงออร์แกนิกไปแค่8แต่อีกตัวหนึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ เขาไม่ให้จดเป็นออร์แกนิกค่ะเพราะมันมีตัวหนึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งที่คำว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ใช้เคมีนะคะทุกคน กรรมวิธีการปลูกทุกอย่างเหมือนออร์แกนิกเลยไม่แตกต่างเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ไม่จดทะเบียนหรือไม่ขึ้นทะเบียนนั่นเองเพราะคนปลูกอะค่ะสามารถขึ้นทะเบียนได้2แบบคือเกษตรอินทรีย์และออร์แกนิก เกษตรอินทรีย์ก็ขึ้นทะเบียนแบบชาวบ้านถ้าออร์แกนิกก็คือขึ้นทะเบียนแบบสามารถส่งออกได้เลยอะค่ะเป็นมาตรฐานระดับโลกถ้าคำว่าออร์แกนิกเพราะฉะนั้นทุกคนทำความเข้าใจนะคะว่าสินค้านพเก้าจริงๆแล้วเป็นออร์แกนิกแต่ที่เราจดคำว่าออร์แกนิกข้างกล่องไม่ได้เพราะมีสินค้า1ตัวที่เป็นเกษตรอินทรีย์ กฎหมายกำหนดไว้อย.กำหนดไว้นะคะว่าถ้าเป็นออร์แกนิกต้องเป็นออร์แกนิกทุกตัวเราพยายาม fight เยอะมากค่ะว่าให้ตัวนี้เป็นออร์แกนิกแต่เขาไม่จดออร์แกนิกเพราะว่าเขาได้เกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว